กลับมาช่วงที่สามของรายการนัดกันทุกวันหยุดนะครับช่วงนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวของการดูแลสุขภาพครับพูดถึงโรคฮิตของคนไทยนี่คือโรคภูมิแพ้ครับผมมีน้องคนนึงครับเขาก็เป็นโรคภูมิแพ้เหมือนกันสวัสดีครับโอเล่ครับ
สวัสดีค่ะพี่เอิร์ธ
โอเล่มีอาการยังไง
อาการที่เห็นชัดคือตื่นมาคัดจมูกน้ำมูกไหลหายใจไม่ออกเวลาอากาศเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่เหมือนตื่นมาตอนเช้าเพราะนี่สิบโมงเช้ายังเสียงเออเสียงยังบี้ๆอยู่เลย
ใช่เสียงจะแบบอูอีอูอีนิดนึงแล้วก็ที่เห็นชัดเลยคือใต้ตาเป็นคนเป็นภูมิแพ้จะใต้ตาคล้ำค่ะแล้วก็มันจะดูเหมือนพักผ่อนไม่เพียงพออะพี่เอิร์ธดูง่วงๆดูแบบเพลียๆตลอดเวลาใช่
อือหือ แล้วไงกังวลไหม
กังวลนะคะเพราะมันเหมือนเราไม่ fresh อะค่ะไม่สดใสใช่
ครับผมนะครับจะบอกว่าไม่ต้องกังวลครับเดี๋ยวพี่จะพาโอเล่พร้อมกับคุณผู้ชมครับไปเจอกับผู้เชี่ยวชาญจะได้รู้ทั้งวิธีการรักษาและสำคัญคือการป้องกันด้วยไม่มีคนอยากเป็นกับไอ้โรคฮิตที่หลายๆคนบอกว่ามันฮิตมากเราขอไม่ฮิตด้วยได้ไหม
ไม่ฮิตดีกว่าใช่ค่ะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวพาโอเล่แล้วตามโอเล่ไปเลยนะครับในช่วงนัดกันฟิตครับ และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ Yoskarn Clinic ครับพร้อมกับได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญครับศาสตราจารย์นายแพทย์สมยศคุณจักรครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีครับ
วันนี้ที่พาโอเล่มาเจอคุณหมอครับก็เพราะว่าน้องมีปัญหาความกลุ้มใจเกี่ยวกับเรื่องของแบบใต้ตาก็เลยต้องทำให้แบบออกจากบ้านต้องแต่งหน้าตลอดใช่ไหมฮะโอเล่
ใช่ค่ะก็
เออ
ขาดไม่ได้เลยพี่เอิร์ธแบบต้องทานิดนึงไม่งั้นเดินหน้าดูโทรมมากจริง
เดี๋ยวให้ผมดูนิดนึงทำทำท่าปกตินะฮะยังไม่ต้องยิ้มดูแล้วเนี่ยใต้ตาที่เราดูคล้ำเนี่ย
ครับ
มีปัญหาจากสามส่วนนะฮะตัวที่หนึ่งนะมีสีผิวที่คล้ำจริงอยู่บนผิวๆเลยส่วนที่สองเนี่ยสีคล้ำเนี่ยมันเป็นเกิดจากสีม่วงเข้มที่อยู่ลึกใต้ผิวหนัง
อืม
อันนี้เนี่ยน่าจะมาจากเป็นโรคภูมิแพ้นะฮะไม่ทราบคุณโอเล่เป็นภูมิแพ้หรือเปล่า
ใช่ค่ะแพ้อากาศค่ะคุณหมอ
แพ้มีอาการยังไงนะครับ
อ๋อ
คือตื่นมาก็จะจามคันจมูกคันตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ชัดเจน
อือหือ
นะฮะชัดเจนเพราะว่าภูมิแพ้เนี่ยเราสามารถวินิจฉัยจากประวัติได้เลยก็จะมีน้ำมูกไหล
ค่ะ ใช่
คันจมูก
คันตาค่ะ
คัดจมูกจามเนี่ยแล้วก็คันตา
แล้วมันก็ส่งผลมาที่ใต้ตาด้วย
แล้วก็ใต้ตาคล้ำใช่ครับมันจะคล้ำใต้ใต้ตาแบบนี้แหละครับเป็นลักษณะหนึ่งของโรคแพ้ภูมิแพ้เลย
อ๋อ
ค่ะ
ครับผม
นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือตรงนี้ครับที่เป็นร่องเนี่ยเขาเรียกว่าร่องน้ำตา
อ๋อ
นะครับ เห็นไหมฮะจะเห็นว่าร่องน้ำตาเนี่ยเวลายิ้มเนี่ยมันจะหายไปแต่เวลาไม่ยิ้มมันจะโผล่มาเห็นไหมครับไม่ยิ้มจะโผล่มาแล้ว
อ่าแล้วงั้นอย่างนี้เราจะต้องรักษายังไงครับถ้าเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
เอ่อจริงๆมันควบคู่กันไปได้ครับ
ครับ
ก็ก็ต้องบอกก่อนว่าการรักษาภูมิแพ้ถึงแม้ว่าเราจะรักษาภูมิแพ้หายก็ไม่ได้รับประกันว่าความคล้ำใต้ตานี่จะหายไปหมดหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับอาจจะดีขึ้นมากน้อยแล้วแต่คนนะครับ
อืม ครับ
ถ้าเกิดคุณโอเล่ใน concern เรื่องใต้ตาคล้ำนะครับข้อที่
ค่ะ
ครับ
หนึ่งนะอะไรที่ทำให้คล้ำสีผิวข้างบนใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราก็เอาสีผิวนั้นออกโดยการใช้เลเซอร์ทำให้จางลงไปได้หรือไม่ก็ทายาให้สีนี้จางลงอย่างที่สองโรคภูมิแพ้เราก็รักษาโรคภูมิแพ้ไปอย่างที่สามร่องน้ำตาที่ว่านี้ก็คือต้องใช้
อืม
filler ฉีดหรือไม่ก็ใช้ไขมันที่เราก็เรียกว่า nano fat ฉีดเข้าไป
อื
ร่องน้ำตาหาย
มันจะหายไปมันจะดีขึ้น
ก็จะแลดูเด็กลงด้วยแล้วก็ทำให้ความคล้ำเนี่ยแลดูดีขึ้นระดับหนึ่งไม่หายไปทั้งหมดเพราะว่ายังมีสองส่วนยังไม่ได้รักษายังไม่ได้ทำนะครับ
ครับ อ๋อก็คืออันนี้ก็คือในแง่ของใต้ตาแต่ว่าแล้วแล้วสำหรับภูมิแพ้ครับ
เมื่อกี้คุณโอเล่มีภูมิแพ้ในตาด้วย
ค่ะ
ที่บอกคันตาอันนี้ก็ต้องใช้ยาหยอดตา
ใช่ค่ะ อ๋
นะที่รักษาโรค
อ๋อ
อ
ภูมิแพ้ทางตาส่วนในเรื่องของจมูกก็ต้องรักษาในจมูกก็คือการใช้ยาพ่นแล้วส่วนที่สามก็คือการฉีดวัคซีนให้
ป้องกันไว้
ก็เรียกว่าป้องกันก็ได้แต่ว่าจริงๆแล้วมันมีกลไกที่ต่างจากนั้นนิดหน่อยเขาเรียกว่าภาษาอังกฤษว่า immunotherapy คือการทำให้ร่างกายเราเนี่ยทนต่อการแพ้นั้นนะ
แพ้ค่ะ
มีอาการลดลงแต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องหายไปหมดทั้งหมดนะฮะอาจจะดีขึ้น เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เก่งละการรักษาที่ผมพูดมาเมื่อกี้มันยังไม่หมดนะครับแทนที่จะทานยาถูกไหมครับแทนที่จะพ่นยาใช่ไหมครับหรือว่าแทนที่จะฉีดวัคซีนใช่ไหมครับเราก็จะใช้เลเซอร์ในจมูกเพราะจริงๆแล้วกลไกในการที่ทำให้เกิดภูมิแพ้เนี่ยก็คือภูมิคุ้มกันของคุณเนี่ยมันไวเกินไปมันแสดงอาการออกในจมูกไวเกินก็คือทำให้น้ำมูกไหลใช่ไหมฮะซึ่งไม่ควรจะไหล
ค่ะ
คัดจมูกซึ่งไม่ควรจะคัดนะฮะจามก็ไม่ควรจะจามเพราะฉะนั้นเราทำไงไปลดความไวอันนี้โดยการใช้เลเซอร์เลเซอร์นี้ก็จะไปทำหน้าที่โดยตรงตรงนี้ลดสิ่งเหล่านี้โดยตรงและยังไปลดความไวของร่างกายคุณเนี่ยของปฏิกิริยาภูมิแพ้ของคุณเนี่ยด้วยจะเป็นการรักษาที่ต้นเหตุและปลายเหตุไปพร้อมๆกันด้วยนะฮะ
ค่ะ อืมค่ะ
ครับผมนะครับเพราะฉะนั้นก็จริงๆคือฝากไว้สำหรับคุณผู้ชมเป็นในแง่ของของความรู้ความเข้าใจเพราะฉะนั้นครับถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องราวของโรคภูมิแพ้อย่าทิ้งไว้นานจนรักษายากมาปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญครับที่นี่
ครับผม
Yoskarn Clinic นะครับเดินทางมาก็สะดวกเนอะอยู่ในซอยฝั่งตรงข้ามเซ็นทรัลเวิลด์นี่เองนะครับมาเจอกับคุณหมอได้ครับผมนะครับนั่นคือศาสตราจารย์นายแพทย์สมยศคุณจักรวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ